ผู้บ่าวใส่สูททั้งใดนะพี่น้องเอ้ย กล่องว่าอยู่บ่นั่น โอ้
รอครับนัวดาราแหม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเปิดอันกระจกทางท้ายแล้วก่อน โอ้ สวัสดีครับซี่โอ เราไม่ได้ยินดอก น้องครับ น้องครับ <laughs> เราไม่ได้ยินน้องครับ โอ้กี่เดือมเนาะ จักเดือมน่ะ กี่เดือมครับ กี่เดือมครับ ห้าเดือม หาเดือมว่ะคือเอาหน่อยเนี่ย <laughs> โอ้ยผู้บ่าว
นาฬิกา ที่พี่มา ผมลองไปซ้ำนี่แล้วครับผม
สุดยอด
จะซ้ำหนีได้เหนียวจะซ้ำหนีได้เหนียวกันเบิร์ดเพลงสีซ้ำไหน
ไม่หลอกเรียนมา เคยฟังแต่หัวมันน่ะ ค่ำคืนนี้สิ สั่งได้เลยนะครับผมตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับผม
นาทีแรกเสียงดีจริงครับแบบ
กดตะกร้าได้เลยนะครับ
แบ่งให้จะเครื่องแน่กองเสียง
โอ้ขอบคุณแม่นิดมากครับ กดไปแล้วช่องน้องยูรีนะครับผม แม่นิดกดไปแล้วห้าชุดครับผม
อยู่
เป็นแม่นิดนอร์เวย์ไหมหรือแม่นิดไหนขอบคุณครับ
ชีวิตหมักบุญจันทร์
มาชีวิตบักบุญจันทร์
บ่อิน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 ลองเป็นบ่
เอ็นดูแม่แม่บอกตังค์หมดแล้วเดี๋ยวไปทำงานมากดใหม่นะลูก
บ่อิน โอ้โอ้ บ่อินน่ะร้องใน
ของผมนิดเดียว
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งผมร้องในเครื่องหนึ่ง
แต่ว่าบุญจันทร์อะเบิดเพลงเนี่ย
บุญจันทร์เนี่ยบทเพลงอยู่ครับ
เอาอย่าเพิ่นแน่เอา
เพลงอะไรครับ
ต้องรถคี
อยาก
ส่วนน้องอยู่ตก
รถรถคีเรือ
เออ
แล้ว
ธรรมดา
เอาเอาเอาที่นะจังหน่อย
รถคีต้องบอกเพื่อนญี่ปุ่นว่า
เพลงเพลงอะไรครับ
บุญบักบุญ
มักบุญจันทร์
ชีวิตชีวิตแบบ
จันทร์ครับชีวิตบักบุญจันทร์
รถขี่
รถขี่
เอาขี้ไหนมึนมองเงินเว้นเรียนขี้ไหน
ขี้จีอะ
ที่จี มันมันเลื่อนขี้อะไรอยู่เมื่อกี้นี่
ได้อยู่ถ้าเป็น เว็บถึงสุดนะ
เออ
มันต้องกดแต่ รูปลบ
เออเออนี่ละ
คีจีครับผมขอบคุณครับ
นี่ละ
ว่าบ่เคยฟังอย่างเชียฟังบ่เป็น ฟังแต่แบบล็อกล็อก
บ่ได้
ชีวิตบักบุญจันทร์ครับ ครับร้องโดยก้องวายุน้องยูริครับ
ความทุกข์ใจทวี กัน ชีวิตของบักบุญจันทร์ได้ลงโอนังกอดเขา โลสิพวงย้อนคิดฮอดสา คนที่ห่วมหนีลาจากบ้านผู้อยู่นำกันตั้งดนนานเดี๋ยวนี้เขาปาผมจอยคือตำเนี่ย
คบกันได้สิบกว่าปี อยู่มาหลายที่หลายสถาน บ่ว่าสิเป็นระยองฮอดเมืองกาญจนมาถึกประหาร หัวใจอยู่กทม บี พ่อแม่เอ่ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนหลายผู้สาวเลยไปหาคนอื่น คนคิงสาปานว่าฟ้าพาใจ ในตอนที่ลูกจมหา แม่เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอายก็ได้ วาดเอ้ยวาสนา สู่เก่าเมียพี่ให้กลับขึ้นมา หาลูกของเฮาสาลา มันแสนระกำลำบากไอ้บุญจันทร์เบิดแห้งสิตานลูกกินข้าวบ่เคยยิ้ม คันเจ้าเบิดหักกับป่าแต่อายขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่อาย สิตายบ่ฮู้ ชีวิตบักบุญจันทร์นะครับ ฟังท่อนฮุกเด้อ พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนหลายผู้สาวเลยไปหาคนอื่น คนคิงสาปานว่าฟ้าพาใจ ในตอนที่ลูกจมหาแม่เจ้าคือบ่ห่วงความรู้สึกลูกแน่สิทิมอายก็ได้
วาดเอ่ยวาสนา สู่เก้าเมียพี่ให้กลับขึ้นมา หาลูกของเฮาสา ลา มันแสนระกำลำบากให้บุญจันทร์เบิดแห้งสิตาย ลูกกินข้าวบ่เคย อิ่ม คันเจ้าเบิดหักกับป่าแต่อายขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่อาย สิตายบ่ฮู้ มือ ขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่อาย สิพาลูกโอดตาย บ่ค่อยได้ลองช่วงหลังเยอะ
พี่บุญจะเอาเพลงไงครับ
ก็ยอมยอมมาลองแล้วบ่สู้
วัดหน่อย
อ่ะ การจบลงไปแล้วนะครับผมชีวิตบักบุญจันทร์นะครับผมขอที่เขามานะครับผมขอกันเขามา อย่าลืมกดตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมดาจะมาเป็นสีแล้ววันนี้
อย่าลืมกดตะกร้านะครับผมช่วงนี้นะครับผมมี flash sale
ใช่
บอกไปเลย
สองดิไม่ใช่มันแปลว่าอะไร
บอก
นะครับผม เอาช่วงนี้นะครับผม หนึ่งขวดนะครับผมจากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมสองขวดจากราคาปกตินะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม flash sale วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม พอพอกดสั่งซื้อนะครับผมพอพอกดสั่งซื้อนะครับมันสิเบิดก่อนเด้พี่น้อง
เซลเหลือชั่วโมงเดียวครับ
ใช่ครับผม
ราคานี้มีแค่ในไลน์นะครับ
แล้วก็มีชุดใหญ่ด้วยนะครับสิบ
ราคานี้
ขวด สี่พันเจ็ดร้อย
มีแค่ในไลฟ์เท่านั้นนะครับผมลงไลฟ์แล้วก็คือปรับราคาให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ
จากเครื่องว่าเครื่องไอจากเก้าพันกว่าเกือบหมื่นอ่ะ